สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการค้าขายทุเรียนจ้ะ เป็นทุเรียนจากสวนแล้วก็มาว่างอยู่แผงเด้อพี่น้อง นี่ ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ พิกัดก็สิอยู่ริมทางเลยพี่น้อง ถนนสาย ศรีกันทรลักษ์ศรีสะเกษจ้ะ ไปหาเจ้าของร้านเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้เป็นตาสะออนแห้งจ้ะ มีแต่หน่วยงามๆใส่กำลังงามเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าเจ้าของสวนโอ้เจ้าของร้านเนาะเจ้าของแผงสวัสดีจ้า
ของแผง จ้าสวัสดีจ้า
จ้า อันนี้สิเปิดร้านขายทุกมื้อเนาะจ้ะแม่เนาะ
ค่ะค่ะขายเสมอได้จ้ะ
จ้าราคาเท่าไหร่แม่นี่กิโลละ
ร้อยหกสิบจ้ะ
ร้อยหกสิบ
มาตรฐานเลยค่ะร้อยหกสิบ
มาตรฐาน คือทุเรียนคาดเกรดแม่นบ่แม่
แมนแมน้
โอ เป็นของสวนเจ้าของหรือรับมาจ้ะ
รับมาค่ะตัดในแถวบ้านนี่แหละจ้ะ
โอ้มีแต่แถวบ้านเพราะว่าแถวนี้ทุเรียนหลายเนาะ
จ้า ค่ะ
จ้ะ ขายดีขนาดพี่น้องพุ่นนะ มีพันธุ์ใดแน่จ้ะนี่
ฮะ
มีพันธุ์ใดแน่ทุเรียน
มันมีหมอนทองมีสนีแล้วก็มีพวงมณีจ้ะ
โอ้พวงมณีก็มีพวงมณีโลละจักบาทแม่
โลละร้อยจ้ะพวงมณี
โลละร้อยโอ้มันเป็นจังไดเนาะพวงมณีไปไปเบิ่งทางไหนพี่น้อง
ไปเบิ่งเลยค่ะ แต่มันบ่ค่อยงามหรอกค่ะมันหน่วยบ่ค่อยงาม
โอ้
แปดบาทเนาะ
นี่บ่พวงมณี
จ้า
สามพันแปด แม่สิบ
จ้า
แม่มาบอกจะจุงให้เพื่อนนะ
โอ้นี่จ้ะ
รถแปดสิบมันบ่ แม่นบ่บ่ปาก
พวงมณีพี่น้อง
อย่าพึ่ง
น่ากินอยู่นี่โลละร้อยเด้อ
เอาโอเคโอเค
เอาไปซิมเบิ่งบ่พวงมณีพี่น้องบ่เคยซิมจักเทื่อ
มันนี่อร่อยค่ะรสชาติดีหวานหวานหอม
จ้า บ่ เจ้าของเจ้าของร้านแม่นบ่จ้ะ
เป็นลูกสาวค่ะ
โอ้เป็นลูกสาวสวัสดีจ้าลูกสาวสวยพร้อมพี่พี่น้อง
ตอนเที่ยงแวะมา
อัน อันเปิดร้านจักโมงฮอดจักโมงจ้ะ
เปิดร้านกี่โมงคะแม่ เอาเวลาที่ชัด
จ้า ตีห้าตีห้าค่ะ
ตีห้า
ๆสี่ห้า
ฮอดค่ำพุ่นละเนาะ
ใช่ค่ะตีห้า
จ้านอนอยู่นี่เลย
จ้ะ
ถึงค่ะ
ค่ะ
โอ้นอนอยู่นี่เลย
นอนนอนเฝ้าที่สวนเลยตอนนอนเฝ้าที่ร้านเลย
โอ้นอนเฝ้าที่ร้านเลย เลือกเอาพวงพวงมานี่ไปซิมก่อนพี่น้อง
ไปเบิ่งกัน
เป็นจังไดเนาะโอ้นี่ ชะนีศรีสะเกษแท้ตัวนี้ชะนีบ่จ้ะ
พวงมานี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้จ้ะ
โอ้พวงมณี โอ้ตัวนั้นเป็นชะนี
มังคุดน้ำเด้อคน ถ้าคนไทยกับไทยมังคุดดอกหอมเด้อมีมังคุดหอมนะของเรา
บ่ อ่าเดี๋ยวไปทายทางนั้นต่อก่อนมีหยังแน่ ทุเรียนก็หลายพี่น้องโอ้มังคุดก็มี
ค่ะ ค่ะมีล่องมีล่องกวางมีมังคุด
อืม ผู้ใดอยากกินผลไม้สดๆจากสวนก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ของสวนนะคะเด้อ
ลองกองก็มีมังคุดนี่ขายจังไดจ้ะ
มังคุดนี่โลละสี่สิบค่ะยกถุงก็ละสามร้อยยี่
ยกถุงสามร้อยยี่ ราคา สิบกิโล สามร้อยยี่สิบบาทจ้ะ พี่น้อง โอ้ยดงผลไม้ขนาดเลยจ้ะ มีทุกอย่างแก้วมังกรก็มี
อ่าทั้งหมดเนาะคิดรวมเลยป่ะ อ่า
นี่
อันนี้แปดร้อยสี่สิบอันนี้สี่ร้อย พันสองร้อยยี่สิบ
ทางนี้ก็แม่นแผงแม่เบิดบ่จ้ะโอ้มีเบิดเลยพี่น้องครบเบิดเลยจ้ะใครสนใจอยากกินผลไม้สดๆก็มาได้เด้อ
แม่แม่จะทานได้ค่ะ
เงาะก็มีจ้ะพี่
ไอ้น้องว่าจะเอาอย่างน้อง
อืม พี่เงาะเป็นเข่งเป็นเข่งเลยจ้ะพี่น้องพี่ลูกค้าเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆ เมืองผลไม้จ้ะกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ขายผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้ะนี่ โทรมาก่อนก็ได้จ้ะพี่น้องตามเบอร์โทร ร้านแม่แต้มทุเรียนภูเขาไฟจ้ะ
หน่วยหนึงเลย เจ้ากินไปแล้วหน่วยหนึ่ง
พี่พี่แล้วให้เขา
พันสามร้อยยี่สิบบาทครับ
เบิ่งบรรยากาศการขายจ้ะ
รวมลงทั้งหมดมันแม่นบ่แม่นค่ะ
ร้อยร้อยจะเลื่อนมางอน้ำบ่
รวมไปแล้ว ทุกอย่าง
อ้าวอ้าวขอขาดเถิด
เอาอีนางสามพันบ่ลูก
แม่นค่ะแม่ เอาแล้ว
ตาแน่บ่เห็นแน่นี่ ร้อยร้อยแม่นอยู่บ่
ได้หก
ร้อยเป็นสามพันบ่
ถือไว้เดี๋ยวขอ
เออ
ตาบ่เห็น
สองโลครึ่งสี่ร้อย
แล้วตัดแว่น
ตัวนี้สิเป็นชะนีเด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวพอได้เนาะ
แม่เพิ่นขายดีแห้งจ้ะขายดีที่สุดบ่จักร้านแถวนี้ เดี๋ยวสิลวกลวกพวงมะนี่ไปชิมเบิ่ง จักหน่วยสองหน่วยหน่วยกิโลละร้อยพี่น้องพวงมะนี่สิแซ่บบ่ ลูกสาวเจ้าของร้านเพิ่นว่าแซ่บ
คุณเพิ่นสิขาใจเงินจะเจ้าบ่เอา
ไปไปก็เอาหนึ่งขัดไปเด้ออย่าเล่นนะก่อน
อาจจะยืนงง บอกว่า
เอาหน่วยจังไดดีเนาะพวงมะนี่หน่วยหน่อยๆนี่พี่น้อง พวงมณี
ครบจานท่อนสี่ร้อยเอ้ยท่อนหกร้อย
อืม
ของเพิ่นนั่นอ่าพันสามร้อย
แม่ตัวนี้
สี่สิบ
ไอ้โต้ละโลไอ้โต้ละโลบ่
โลละร้อยจ้ะตัวนี้พวงมณี
เออบ่เสพบ่รู้จังไง
จังว่าสิเอาไปชิมเบิ่งอยู่
เอามาทีหลังหน่อยๆดาวยักษ์
นี่อ่ะหนู
เอาให้ในจังเลย
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
หกร้อยเจ้านี่
แม่เราเอาเปล่าให้แล้วมันจะไป
พันสามร้อยยี่สิบเออ
เจ้าฟ้าไม่คอยคอยกวนเจ้าอยู่นี่ล่ะ
เว้ยเว้ย
เฮ้ยจังบาทนะ
ไหม
เอา
เปล่าจะไปอีกทำไมหาเราจะไปอีกเขา
เลือกเลือกเลือกจ้ะ
ได้
รถขนาด
เว้ย
ใหม่นะที่บอย
บาทมาทุกวันเลยนะมากวนพี่บอยน่ะ
โอ้ย
หน่วยหน่อยๆเจ็ดสิบบาทป่ะแม่ แม่มาได้ใช้จ้ะมาซื้อทุเรียนนี่
มาที่บาทเอ้า แปะกระปะก็แห้งเนาะ
<laughs> ของมันเฮ็ดยาก <laughs> กินปีละเทือกินปีละเทือ
แม่ทั้งเงินสามสิบบาท
แม่อยู่อันแห้ง
จ้า ขายดีแห้งจ้ะพี่น้องมาอุดหนุนได้ทุเรียนคุณภาพจ้ะ
เอาอุดหนุนเลยจ้าเด้อฝากร้าน
จ้า
ขอบคุณครับ
แม่แต้มเลยเด้อค่ะ
จ้า เดี๋ยวเลือกเอาทุเรียนอันนี้ก่อน ไปชิม สุกทุกหน่วยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปชิมก่อนจักหน่วย
จ้า
เอาสองหน่วยเลยแหละมันพอ พวงมณี
ขายก่อนเด้อแม่เด้อ ขอกินข้าวก่อนจะเข้า
หิว หิวข่าวพ่อค่ะขายดีแห้งหิวข่าวจ้ะพี่น้อง หน่วยจังไดเนาะจ้ะนี่เนาะ บ่ฮู้เลือกทุเรียน จ้ะเลือกเลือกให้แน่แม่ เอาใส่สองหน่วย สิมีทุเรียนขายไปอีกฮอดโดนปานใดนี่แม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดือนนี้เดือนยังฮะ
เดือนมิถุนาจ้ะ
มิถุนากรกฎา
ประมาณกรกฎา
กรกฎา ไปไปมันหอดสิงหาผลละปรากฏว่า
โอ้จ้ะ กลับมาได้เด้อพี่น้องจักบาทละแม่นี่สองโลเนาะสองร้อย
ร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ เอาพวงมานี่ไปซิมก่อนพี่น้อง คือคักทุกมื้อยังสิบ่แม่
แม่นวันเสาร์อาทิตย์แพงหลายเด้อ้
โอ
วันเสาร์อาทิตย์หลาย
จ้ะ กะเบอร์โทรกะตามป้ายแล้วพี่น้องที่ขึ้นในโปรคลิปนั่นล่ะเด้อ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะ ร้านแม่แต้มทุเรียนภูเขาไฟจ้ะ มีผลไม้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่แม่นนาทุเรียนนี่แม่แม่ได้เปิดร้านบ่จ้ะมี
เปิดคือกันค่ะจะมีพวก
มี
มีบักยงซีดมีย่างกับหนาบักยงซีดสานี่ก็ลำไยค่ะแมนแมน
โอ้ตามฤดูกาลเนาะแม่เนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลเปิดตลอดเด้อพี่น้อง
แต่ของ ของบ้านเฮา
จ้ะของบ้านเฮา จ้ะ
จ้ะ
กะคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แต้มจ้ะที่อนุญาตให้พาพี่น้องเฮาเบิ่งราคาทุเรียนเนาะ
ขอบคุณจ้า จ้าจ้าขอบคุณจ้าจ้าจ้า
สี่ร้อยหกสิบบาทจ้ะช่วงนี้ทุเรียนภูเขาไฟก็พอกินอยู่ดอกพี่น้องปีละเทื่อ
ก็จะได้กินเนาะ
<laughs> รสชาติดีแห้งเนาะเพิ่นก็เฮ็ดยากจ้ะกว่าสิได้เป็นหมากเป็นหน่วยมาให้เฮากิน
จ้า
ว่ามันสุกแห้ง
อืมซิมเบิ่งตัวนี้หน่อย
อืม โอ้ย เบิ่งแหน่ตอนให้แม่ซิมพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> อืม หวาน เดี๋ยวเอามารวมกันก่อน ว่าร้อยเก้าสิบบาทนี่สิคุ้มบ่
มีอีกพูดหนึ่ง
เออ เดี๋ยวจังกิน อืม พวงมณีสองหน่วยร้อยเก้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง โอ้นั่น <laughs> หล่นจาน
อืม
นี่จ้ะ ร้อยเก้าสิบบาทก็คุ้มค่าอยู่เนาะ แต่ว่าซิมเบิ่งรสชาติบาทนี้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผู้ซิมแผนกซิมทุเรียน
มันคือขมติดมือแท้บัดนี้
<laughs>
มันก็บ่ขมเดะล่ะ
บ่
อืมพอกินอยู่
รสชาติบ่ หวานดี
มันก็หวาน
เนื้อมันเด้
หวาน
เละบ่
เนื้อครับ ผู้ใดมักเละก็พอดีนี่ประมาณนี้
โอ้ พอดี
ก็บ่ถือว่าเละปานใด
แล้วแต่เราเลือกเอาเนาะ ตัวนี้มันสุกจนจนมันแตกแล้วพี่น้อง มันสุกแห้งนะจ๊ะ แล้วแต่ผู้สิเลือกเอาเด้อ เบิ่งในมันแหน่ ในมันใหญ่บ่หรือมันลีบ
อืม
เม็ดก็บ่ถือว่าใหญ่เนาะ พวงมานี่
แม่นอยู่
ลีบๆอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าน่าซื้ออยู่ หน่วยน้อยสองหน่วยนี่สองกิโลจ้ะ ก็บ่ถึงสองปานใดเพิ่นขายให้ราคาร้อยเก้าสิบบาท
คุ้มอยู่หน่วยสองหน่วยอืม
คุ้มอยู่เนาะ อืม หอมแซ่บดีจ้ะ หวาน อ่ะพอแล้วพอพี่น้องนะ
มันก็มีมันนำอยู่เดะ
อืม หอมหวานมัน
มันคือนมนี่
อืม พวงมณีมาแต่ศรีสะเกษจ้ะพี่น้อง
เก็บก่อน
แซ่บอยู่ผ่านผ่าน แต่ว่าพี่น้องอย่าเลือกเอาหน่วยสุกแห้งคือแม่ต้อยเด้อ มันสิอยากออกเละแหล้วเนาะลูกเนาะ
แม่นอยู่
รสชาติใส่ได้เด้อจ้ะ
มา ได้แสนมา
ในก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใด อืม แซ่บ อิหยังล่ะพ่อ
บางจาก
อืม
สองพันห้าเก้าบาทเป็นว่า
เออ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มากินทุเรียนนำกันจ้ะ ซื้อมาแล้วก็มารีวิวต่อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีจ้ะ เอาถุงมาใส่ลูก